วิชาหาอยู่หากินวันนี้นะครับ ผมจะพามานี่ครับ ดูมะละกอ นี่ครับ มะละกอกำลังจะนี่ครับจะสุก ตอนนี้มันแก่แล้วครับ สีเหลืองออกแล้ว เราเด็ดมาพักไว้ก่อน ให้มันสุกเหลืองทั่วครับ ถ้าเราไม่เอามาตอนนี้นะครับ เดี๋ยวแมลงวันทองมันเห็น นี่สีเหลืองๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะมาเจาะใส่นี่ครับ มันจะ เป็นหนอนครับผม นี่เรามาดูต้นของมันนะครับ เมื่อกี้ผมไปเด็ดมา นี่ครับ ต้นนี้ นี่ครับ เริ่มจะสีเหลืองออกมาแล้วนี่ ครับ เนี่ยผมมาเด็ดมาก่อนเมื่อกี้ละ เด็ดสองลูก มันกำลังแก่สองลูกครับผมก็เลยเด็ดไป สองลูก นี่เป็นมะละกอที่ปลูกมานะนี่นะครับ2 ปี ไม่รู้มันสายพันธุ์อะไรครับ แต่ว่ามันอร่อยนะครับตัวเนี้ย เอาไปนี่ครับตำส้มตำนี่เหมาะมากเลยครับ มันกรุบกรอบเหมาะเหลือเกิน พันธุ์อะไรไม่รู้ ตอนแรกมีหนึ่งต้นนะเดี๋ยวตอนนี้ผมคิดว่าสมควรจะปลูกเพิ่มละอย่างนี้ ควรจะปลูก สักประมาณ10 ต้น20 ต้นเนี่ย กำลังดีเลยไว้ขายทั้งปีเนาะ อายุมันไม่เกิน2 ปีกว่าครับ เดี๋ยวมันก็จะล้มไปเองอะ ตอนนี้เราก็ นี่ ขยายพันธุ์มันไปเรื่อยๆเนาะปลูกเพิ่มไปเรื่อยๆมะละกอนี่เป็นของมีค่าครับ ต้นมันผมได้มา แบบฟรีๆนะครับ ผมไป เนี่ยครับ ไปเห็นต้นมันออกอยู่ไปเรื่อยหน้าบ้านเนาะไม่รู้ใครกินแล้วขว้างอะไรไม่รู้ ผมก็ไปนี่ไปขุดมาแล้วก็มาปลูกนี่ครับ ไม่นึกว่ามันจะออกมารสชาติอร่อยครับ เนี่ย มะละกอ เขาไปขายลูกหนึ่ง10-20 บาทครับ สมมติลูกใหญ่ๆสุกแล้ว20 บาทนะบ้านผมขายถูกมาก มานับดูนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เมื่อกี้อีก2ตีไป10แล้วกัน ราคาของมันเนี่ยนะครับ ก็เท่ากับประมาณ200 บาทครับต่อต้นอ่ะผลผลิตของมันนะทำเงินให้เราทั้งที่เราได้ต้นพันธุ์มาฟรี แล้วตอนนี้นี่คือผมได้พันธุ์มันแล้วเพราะว่ามันแก่ละ เอาไปปลูกต่อเนาะ โอ้เป็นพืชที่คุ้มค่ามากนะครับ ต้นหนึ่งให้200เนี่ย แต่เราต้องทยอยปลูกไปเรื่อยๆครับ ปลูกเป็นช่วงไปเรื่อยๆให้มัน เวียนกันออกเวียนกันนี่ล้มนะครับ เพราะมันเป็นพืชล้มลุกนะครับ อายุมัน 2 ปี 3 ปีเนี่ยประมาณนั้นไม่เกินนั้น แล้วมันจะยืนต้นตายครับ หรือไม่งั้นมันก็จะล้มไปเลย ครับ มะละกอเป็น ของดีนะครับ ผมว่ามันใช้ประโยชน์ได้ดีแหละตำส้มตำ ดิบๆก็ได้ กินสุกก็อร่อย ใครยังไม่มีก็ลองนะครับขุดดินไปแล้วนะครับ แล้วก็เอาเม็ด หว่าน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 ลงไปแล้วก็ดินบางๆกลบแล้วก็รดน้ำบ่อยๆนะครับ 2 วันรดครั้ง ก็จะได้กินเนี่ยครับ มะละกอ อร่อยอร่อย ผลไม้ที่กินได้ทั้งดิบและสุกครับ ของอร่อยครับ ครับ เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ พาเพื่อนๆ ไปกิน ผลไม้อย่างอื่นไปเรื่อยๆเนาะ วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ